เดี๋ยววันนี้เราจะมาต้มยำปลากระป๋องวุ้นเส้นกินกันจ้ะเพื่อนๆเราก็มาใส่เครื่องต้มยำไปจ้า มีข่าตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูด หอมแดงจ้ามะเขือเทศลงไปจ้า แล้วก็ใส่เห็ดนางฟ้าลงไปจ้า ใส่พริกจินดาตำลงไปจ้า ใส่ปลากระป๋องลงไปจ้า ใส่พริกขั่วลงไปด้วยจ้า บีบน้ำมะนาวลงไปจ้า ใส่น้ำปลาลงไปจ้า ใส่ใบผักชีไปจ้า ใส่วุ้นเส้นลงไปจ้า ใส่หมดเลย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดีเพื่อนๆทุกคนจ้า
สวัสดีครับ
มาพบกับป้านิดกับลูกชายทางช่องม๊า พาEatsนะคะ วันนี้ป้านิดมีเมนู แซ่บๆต้มยำปลากระป๋องใส่วุ้นเส้น
ใช่ เป็นเมนูบ้านๆแล้วก็ทำง่ายๆแต่
บ้านๆแล้วก็ใส่เห็ดนางฟ้าด้วย
น่ากินน่าอร่อยแล้วก็แซ่บด้วยอืม
น่ากินแซ่บ นี่จะชวนเพื่อนๆมากินด้วยกันนะคะ ก่อนกินป้านิดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะเผื่อมีคลิปใหม่ๆก็จะได้ดูกันค่ะ มากินด้วยกันจ้า
กินด้วยกันครับ
มาจ้า
วันนี้เป็นยำต้มยำปลากระป๋องแบบใส่วุ้นเส้นมันดูน่ากินเนี่ยคุณผู้ชมดิร้อนๆเลยดูควัน
ควันยังโกเลยเพิ่งจะเสร็จมา
ควันโกเลย ลองวุ้นเส้นไหม เอาหน่อยนะ
เอา
นี่คุณผู้ชม
ร้อนนะเส้น
โอ้ ปลากระป๋องก็เยอะๆเลย วันนี้ทำอย่างเยอะ เท่าไหร่นะ4กระป๋องนะ
แซ่บ
อ๋ออย่าลืมบอกคุณผู้ชมอันนี้ เป็นน้ำเก๊กฮวยทำเอง
เก๊กฮวย <laughs>
ม้าทำเองป้านิดทำเอง
วันนี้ต้มเอง
ก็ทำไว้กิน
ต้มกินเอง
<laughs> อร่อยหอม
ร้อน
โอ้สดชื่น โล่งคอ เป็นไง ใส่วุ้นเส้นแล้วโอเคนะ ดูดซวบๆเลยอ่ะ คุณผู้ชมเนี่ย แซ่บมากบอกเลย
ปัญญาโกร้อนๆ
อือหือ อือหือ
แซ่บมาก
อืม
ปลากระป๋อง
ต้องเคยใส่เหมือนกันนะ
ปลากระป๋องตัวโตๆ
อร่อย
แซ่บ
โล่งคอคุณผู้ชมปลากระป๋อง เยอะเลยใส่ไป4กระป๋องอ่ะ <laughs> ล้นเลย
อืม
นะ
อร่อย อร่อยมาก
เป็นเมนูบ้านๆทำง่ายๆ
ชื่นใจ
นะตัวละโล่งคอเลย มีพริกขั่วด้วยไม่ชอบใส่ไปหอม
เห็ดนางฟ้า
พริกเผ็ด
พริกเผ็ด
พริกเผ็ด ว้าเผ็ด กินครึ่งก่อนเมื่อกี้ ไม่ไหว น้ำควัน
อืม
อร่อย อร่อยอ่ะ
แซ่บมาก
ใส่วุ้นเส้นก็ใช้ได้เนี่ยเข้ากันดิ
ต้มน้ำชื่นใจเลย ยังร้อนๆควันยังโกอยู่
ไม่ต้องกลัวปลากระป๋องหมดวันนี้เยอะๆเลย
ไม่ต้องกลัวก้างติดคอ <laughs>
เห็นนี้ไอ้ปลากระป๋องนี่ ดีดีนะ แคลเซียมมาเยอะนะ มันได้ทั้งกระดูก
แซ่บ
คนทำก็เก่งเนาะคิดได้ไงปลากระป๋อง กินแล้วกินได้ทั้งก้าง <laughs> ควันโกเลย
น้ำร้อนๆคล่องคอ
แซ่บ
ไม่เอาพริก
แม่หนูเลย กินพริกเอง อร่อยมากคุณผู้ชม
น้ำคล่องคอชื่นใจ
อันนี้น้ำพริกจินดาน้ำพริกขั่วนะคุณผู้ชม พริกจินดาให้ความเผ็ดพริกขั่วให้ความหอม
แซ่บมาก
แล้วก็สมุนไพรไทยนะ
หอมข่าตะไคร้ใบมะกรูด
อร่อย เขาแล้วแต่สูตรนะคุณผู้ชมถ้าใครชอบสูตรนี้ก็ลองไปทำตามได้บางสูตรเขาก็ใส่ใบกะเพราก็มีเนาะใช่ไหม ใส่ใบกะเพราก็มี
แต่ใบกะเพราก็ร้อนแล้วไปอีกอย่างหนึ่ง หอมไปอย่าง
บางคนจะกินเปรี้ยวใส่เป็นอะไรนะน้ำมะขามเปียกก็ได้
มะขาม เปียก
แต่อันนี้ไม่ได้ใส่แต่เป็นมะนาวเนาะ แต่ได้เหมือนกัน โอ้ย
เอา
เกือบสำลัก สำลักก็ต้องมีน้ำดีๆอร่อยอร่อย
เก๊กฮวย
<laughs> เก๊กฮวย อันนี้ เป็นเหมือนกระป๋องสำเร็จรูปอะแม่เขาทำเยอะเขาเลย อัดใส่กระป๋องด้วย
ขวด
<laughs> ใส่ขวดใส่ขวดด้วย
ใส่ขวด
นี่น่ากินมากหอมหวาน
หวานหอม หวานหอมกับหอมหวานเหมือนกันปะ <laughs>
สดชื่น หมดเลยนะทีเดียว โอ้ยอร่อย
เผ็ดน้องฟ้าร้อน <laughs>
อร่อย สดชื่นอ่ะอันนี้ก็สดชื่นนะ ใช้ได้เลย
อร่อยมากเพื่อน
คุณผู้ชมอาจจะเข้ามา ไอ้นี่มันช่องทีวีไดเรกหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่
แซ่บเผ็ด
อร่อยอ่ะ ยอด ไม่ฟังเสียงแล้วตอนเนี้ย
แซ่บมาก ปลากระป๋องตัว โตโต
ตัวโตนะ สี่กระป๋องคุณผู้ชม แน่น <laughs> ไม่ต้องกลัวหมดเลย
กินตะไคร้หอมดิ ร้อน
สดชื่น
ช่วยข้าวหน่อยนะ ช่วยข้าวหน่อยดิ
นิดนึงนะ
แบบ
<laughs> นี่ วุ้นเส้นด้วย ควันยังโกอยู่เลยคุณผู้ชม โอ้
ใส่เครื่องสมุนไพรเยอะจะได้หอม
เข้าท่าหรือวุ้นเส้น
มีข่านี่
ตัวร้อนนะ
อืม
ไง
ข่าอร่อยหอม
อร่อยจริงๆ
แซ่บนะ
อร่อยอ่ะ
แซ่บมาก
มันโล่งคอคุณผู้ชมได้กินเนี้ย ขอกระดาษหน่อย เผ็ดไม่รู้ตัว
แอบเผ็ดนะ
มันก็ไม่ได้เผ็ดมีแบบน้ำตา มันออกมาเองอะร่างกายมันนะ เส้นกินก็เพลิน นี่เผ็ดก็กิน น้ำผลไม้เขาเรียกไม่ใช่น้ำผลไม้น้ำเก๊กฮวย
น้ำเก๊กฮวย น้ำดอกเก๊กฮวย
น้ำเขาเรียกน้ำผักได้ไหม
ไม่ดอก
มาจากพืชผักไง
กินต้มกระเจี๊ยบแดงหากระเจี๊ยบไม่ได้ ต้มเยอะก็เลยใส่แก้วบ้างใส่ขวดบ้างซื้อขวดแบบนี้มา หวานหอม
ชื่น
ชื่นใจหอม
นะ กินเผ็ดๆมากระหายน้ำมานะกินอันนี้เข้าไปโอ้โหสดชื่นหอมหวาน
เผ็ดนะพริกเยอะอะ พริกจินดาตำพริกขั่ว
เส้นกินแล้วเพลินเนี่ย แต่ตักยากหน่อยวุ้นเส้น
ต้องใช้ส้อม
อร่อย
ชื่นใจ
อร่อยจริงๆนะ
ชื่นใจมาก
วันนี้
เผ็ดเผ็ดร้อนๆแล้วมาได้ดื่มน้ำแกงฮวยเย็นๆหอมๆ
เย็นๆหอมๆนะ
ชื่นใจ ยังมีอีก วันนี้ทำเยอะยังมีแช่ตู้เย็นมีเยอะทำเยอะ
<laughs> มีเยอะมีเยอะมีเยอะ
วันนี้ ป้านิดก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะเพื่อนๆอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้ากับลูกด้วยนะคะวันนี้ขอตัวก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ